ตามสบายเลยนะ เดี๋ยวฉันเอาน้ำมาให้
เร็วๆนะ ฉันหิวน้ำอ๋อฉันกินแต่น้ำแร่เท่านั้น
เดี๋ยวมากินข้าวกันกับข้าวเสร็จแล้ว
ก็อย่างว่าแหละ บ้านพ่อค้าแม่ค้าอย่างพวกแก คงไม่มีของกินดีๆเตรียมไว้สินะ
ถ้าคิดแบบนั้นแล้วจะมาขอให้พวกฉันช่วยทำไม
ก็ฉันเห็นว่าพวกแกเป็นเพื่อนไง เอาเป็นว่าตกลงแกจะค้ำประกันให้ฉันได้ไหม
อืม โอเค อืม แค่นี้ก่อนนะ
ใครโทรมาเหรอมิว
ก็เดี๋ยวเพื่อนเก่าเราไง
ฮะ เดี๋ยวนะเหรอโทรมา คิดยังไงของเขาเนี่ย
ก็โทรมาให้มิวค้ำประกันการเสนองานให้นะสิ
ถึงว่าสิปกติไม่ค่อยจะโทรหาพวกเราอยู่แล้ว มีเรื่องให้ช่วยนี่เอง
แล้วบีมคิดว่าไงดี ควรช่วยค้ำให้ไหม
แค่ค้ำประกันให้อย่างเดียวไม่มีอะไรที่เราต้องเสียหายใช่ไหม
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เดี๋ยวบอกว่าถ้าไม่มีคนค้ำประกันให้ก็จะไม่ได้งานนี้
ถ้างั้นแล้วแต่มิวเลยยังไงเดี๋ยวก็เพื่อนเราถ้าไม่มีอะไรเสียหายก็ช่วยไปก็ได้
อืม ก็ได้ งั้นเดี๋ยวมิวค่อยโทรบอกเดี๋ยวแล้วกันนะ
เดี๋ยว มาได้ยังไงอ่ะ
อ้าวสวัสดีบีม มิวล่ะ
เอ้าเดี๋ยว จะมาทำไมไม่บอกกันเลยล่ะ
ก็ขี้เกียจบอกนะสิ ถามได้ <laughs>
อะไรของเขาเนี่ย
เอานะ ไม่เป็นไรหรอก ยังไงเดี๋ยวกับเพื่อนเรา
เดี๋ยวบีมเข้าไปทำกับข้าวในครัวดีกว่ามิวอยากให้บีมทำอะไรให้กินไหม
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมิวเข้าไปช่วยเลยแล้วกัน เดี๋ยว ตามสบายเลยนะ เดี๋ยวฉันเอาน้ำมาให้ กินน้ำก่อนทีเดียว
เดี๋ยวนะ นี่น้ำอะไร ใช่น้ำแร่หรือเปล่า
เออ ก็น้ำเปล่าธรรมดานี่แหละ
ฉันไม่กินน้ำธรรมดาแบบนี้หรอก ฉันกินแต่น้ำแร่
งั้นเดี๋ยวฉันมาดูให้แล้วกันว่ามีไหม
อืม เร็วๆนะฉันหิวน้ำอ๋อ แล้วก็อย่าลืมล่ะ ฉันกินแต่น้ำแร่เท่านั้น
อืมได้ อ่ะนี่ น้ำแร่ได้แล้ว
เฮ้ย ฉันนึกว่าบ้านนายจะไม่มีน้ำแร่ให้กินซะแล้วนะเนี่ย <sighs> โอ้ยหิวชะมัด เมื่อไหร่สองคนนั้นจะทำกับข้าวเสร็จสักทีเนี่ย ไหนดูซิบ้านนี้มีอะไรกินบ้าง เฮ้ย ขนมอะไรเนี่ยน่ากินชะมัด โอ้ยเอาไปกินแก้หิวก่อนดีกว่
ขนมหายไปไหนอะ
อร่อยมาก ชิมหน่อยดีกว่า
เดี๋ยว ขนมนี่กินไม่ได้นะทำไมจะกินไม่ขอก่อน
ทำไม หวงเหรอไก่แค่ขนมเอง
ไม่ได้หวงแต่นี่มันขนมที่ซื้อมาจากต่างประเทศจะเอาไปฝากแม่ของมิว
มีเรื่องอะไรกันเหรอบีม
ก็เดี๋ยวนะสิกินขนมที่บีมซื้อมาบีมว่าจะเอาไปฝากแม่ของมิวซะหน่อย
ไม่เป็นไรบีมเดี๋ยวเราซื้ออย่างอื่นไปฝากแม่ก็ได้เรื่องแค่นี้เอง
ใช่ เรื่องแค่นี้เองทำเป็นงกไปได้
เดี๋ยว มากินข้าวกันกับข้าวเสร็จแล้ว
เดี๋ยวนะ นี่ มีกับข้าวแค่นี้เองเหรอ
ใช่ ฉันเพิ่งกลับมาจากขายของเลยไม่ได้เตรียมอะไรเยอะ มีอะไรหรือเปล่า
มีแค่นี้แล้วฉันจะกินอิ่มได้ไงเนี่ย แล้วนี่ มีแต่อาหารถูกๆไม่มีอาหารหรูๆแพงๆบ้างเลยเหรอ
ไม่มีหรอก ปกติฉันกับมิวก็กินกันแค่นี้แหละ
แต่นี่ฉันมานะก็ต้องมีกับข้าวไว้ต้อนรับฉันมากกว่านี้สิ
ก็นายมาไม่บอกเราก็เลยไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลย
ก็อย่างว่าแหละบ้านพ่อค้าแม่ค้าอย่างพวกแกคงไม่มีของกินดีๆเตรียมไว้สินะ
มันจะมากไปแล้วนะเดี๋ยว
ใจเย็นบีม
เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนแรกฉันว่าจะซื้อพิซซ่ามาฝากแต่กลัวพวกแกจะกินของแบบนั้นไม่เป็นก็เลยไม่ได้ซื้อมาให้
ทำไมคิดแบบนั้นล่ะ
อ้าว ก็พวกแกเป็นแค่พ่อค้าแม่ค้าจะกินของแพงๆแบบนั้นเป็นเหรอ
ถ้าคิดแบบนั้นแล้วจะมาขอให้พวกฉันช่วยทำไม
ก็ฉันเห็นว่าพวกแกเป็นเพื่อนไง
เพื่อนเหรอ ถ้าเห็นว่าเป็นเพื่อน แล้วทำไมถึงดูถูกพวกฉันล่ะ
จริงด้วย ฉันว่านายก็พูดเกินไปนะ
โอ้ย ช่างเถอะ เอาเป็นว่าตกลงแกจะค้ำประกันให้ฉันได้ไหม ถ้าไม่ได้ ฉันตัดเพื่อนกับพวกแกเลยนะ
อะไรนะ นี่ฉันฟังผิดไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ผิดหรอก อย่าหาว่าฉันไม่เตือน ถ้าไม่ค้ำให้ เราเลิกคบกัน
แค่ไม่ค้ำให้ ถึงกับตัดความเป็นเพื่อนกันเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ จะคบต่อทำไม ในเมื่อเพื่อนไม่รู้จักช่วยเพื่อน
งั้นก็เลิกคบไปเลยดีกว่า
ฮะ เธอพูดอะไรของเธอ
ก็ในเมื่อแกไม่เคยให้เกียรติพวกเราเลย ทำอะไรก็ไม่เคยถาม เอาแต่ตามใจตัวเองตลอด ไม่เคยเห็นหัวพวกเราแบบนี้ เขาเรียกว่าเพื่อนกันเหรอ
นั่นสิ พวกฉันคงจะไม่เหมาะเป็นเพื่อนกับนาย เลิกคบกันเป็นเพื่อนเถอะ
บ้านะ ฉันแค่ล้อเล่นเอง จะโมโหซีเรียสทำไมเนี่ย ฉันขอโทษ นะนะนะ
แต่พวกเราไม่ล้อเล่น
ไม่เอานะบีม ฉันขอโทษแล้วไง หายงอนนะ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 
ฉันพูดจริง กลับไปเธอเดียว บ้านฉันไม่ต้อนรับ
เดี๋ยวสิ แล้วแบบนี้ใครจะเป็นคนค้ำประกันการเสนองานให้ฉันล่ะ
เรื่องของนาย ไปหาคนค้ำประกันใหม่เถอะ ฉันไม่ค้ำให้
มิวแต่เราเป็นเพื่อนกันนะค้ำให้ฉันเถอะฉันไม่รู้จะไปหาใครแล้วจริงๆ
เชิญออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว
แต่ว่า
ไปสิ
เฮ้ยไปก็ได้ แล้วแบบนี้จะหาใครมาค้ำประกันให้ล่ะเนี่ย ไม่ได้งานแน่เลยเรา
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน